มาซื้อหลอดไฟดีกว่า
ไปเลยเข้าไป อ๋อ
เฮ้ย อันนี้น่ารักจัง เดี๋ยว Frozen ปล่อยพลังใส่ Snow Girl จะบอกว่ามันมีสีให้เลือกแค่เบอร์เดียวเองอะทุกคน สี ซี หนึ่งสำหรับผิวขาวกลาง แบบนี้เขาต้องไปตะเวนตะเวนหาหลายๆเซเว่นแล้ว
อืม
เพราะว่าแต่ละที่มันดูดิของมันหมดอะสาขานี้ของหมดอะ
ก็เดี๋ยวไปดู จุดอื่นบ้าง
อืม กินไหม
โท
โทริยากิ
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 อ๋อกินกิน
กินไหม ชิมเนาะ ไม่เคยกิน
อ่า กินอะไรดีอ่ะ
เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ เฮ้ยแดงจะกินเหลียวเกี๊ยวลุยสวนอะเอาให้อันนึงดิเนี่ยเนี่ยลุยสวนเนี่ยไม่เคยกินเลยเออ
นี่เหรอ
เกี๊ยวลุยสวน โอเค
ไป
นี่นะ
อ่าจะเอาอีกขวดเปล่า
โอเคครบ
จะเอาอีกขวดเปล่าเออเอาลอง
กินนี้
ไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะจะมาแกะลองชิมนะคะ ของกินในเซเว่นที่ยังไม่เคยกินนะ อันนี้เป็น อี พี ที่เท่าไหร่พี่ต่อย น่าจะ
จำ
กินของในเซเว่นครั้งที่สามแล้วมั้งนะ
เออจำไม่ได้ละ
ก็มีหลายคน request มาเยอะมากเลยว่าอยากจะแบบว่านั่งดูพี่แบบว่าลองซื้อของในเซเว่นมากินให้ดูอีกรอบอะไรอย่างนี้นะคะ ว่ามันมีอะไรน่ากินบ้างนะคะ
เอาแบบ
อ่ะ อันนี้เป็นไก่อบบาร์บีคิวผสมน้ำผึ้งนะคะ อันนี้ยังไม่เคยกินเลย อ่ะ ให้ดูว่าความน่ากิน
แสงแสงแดดจ้าเลยนะตอนนี้ประมาณกี่โมงวะ
ว้าว สี่โมงสี่สิบ
สี่โมงสี่สิบสาม
อืม
เขาให้จิ้มคนนี้จะมาถือถืออันนึง
อืม อร่อยนะพี่ต่อย
แต่ตอนซื้อพี่ไม่อยากซื้อพี่ไม่อยากกินไก่ อร่อยอยู่ ไปได้
อร่อย อร่อย
อืม น้ำลึกมากอยู่ข้างใน
อืม
นี่นี่ มันจะนั่นไง กลัวมันหกไม่นะ เพราะว่าเขาจิ้มด้วยไงจิ้มจิ้มจิ้มโล เออ นั่นแน่ขาดเลย อันนี้ก็อร่อยอยู่นะ แต่ก็
อืม อร่อย
ก็กินได้
แต่ก็ไม่ได้ว้าวมาก
ยังไม่ว้าว
อืม ยังไม่ว้าว อันนี้ก็ไม่เคยกินเหมือนกัน
ปกติก็ทำลุยสวนแม่ทำให้กินบ่อยอยู่แต่ว่าไอ้ของของไอ้เนี่ย
โอ
ของเซเว่น้ เอ้ย
เป็นเกี๊ยวอย่างเงี้ยเหมือนเกี๊ยวซ่าเลย
เดี๋ยวก็ได้หกเดี๋ยวก็ได้หก
ยังไม่ได้ราดซอสพี่ต่อย ต้องราดอ่ะ ตัวเองราดให้หน่อยเอากลัวหก
อ่า เดี๋ยวนะ
ตัวเองลองลองนี่ดีกว่าเออได้จิ้ม
ตรงนี้ อืมขอให้ไว้ คุณถือมันจะไม่หกใช่ไหม
ไม่หก
เป็นไง
อร่อยอยู่นะ
รสชาติเป็นไงล่ะ อธิบาย
แต่ว่าถ้าเกิดน้ำจิ้มที่เขาทำเองน่าจะแซ่บกว่านี้อันนี้มันน้ำจิ้มที่แบบเป็นกลางอ่ะคนที่แบบว่ากินเผ็ดไม่ได้ก็กินได้ เนาะ
อืมมันก็เผ็ดอยู่นะ
มันเผ็ดแต่ว่าเขาว่ามันไม่เผ็ดมาก
อืม มันก็ให้อารมณ์เหมือนกินลุยสวนแหละ
ดูสวนบวกเกี๊ยวซ่าเลยเพราะว่าแป้งเหมือนแบบแป้งเกี๊ยวเลย
อืม
แป้งเกี๊ยวอ่ะ
แต่ปกติที่ไม่ค่อยชอบกินอยู่แล้วไงลุยสวนอ่ะ
เขาชอบ
แต่คุณชอบไง
มันเป็นแป้งไงทุกคนอืม
นั่นแหละ
มันก็อร่อยดีอ่ะ แต่ทำเองดีกว่า
อืมเบอริโต้มันคืออะไรวะต้นตำรับแป้งต้นตำรับจากญี่ปุ่นเลยนะ
แต่แป้งมันนุ่มดิ อร่อยไหม
กึ่งกึ่ง
มันแบบ คือถ้ามันเคฟน่าจะแบบ เนาะ อะไร
อีกหน่อยก็คงทำทุกอย่างอะ
แป้งนุ่มมากอะแต่ว่ารสชาติยังถือว่าแบบกลางๆอะพี่แต่เนาะ ไม่ได้อร่อยมากแต่แป้งอะนุ่มแป้งนุ่มดิ กินแล้วคือนึกถึงเครปเลยอะ
เดี๋ยวตอนเย็นไปแมคโครซื้ออะไรมาทำกินดีกว่า
ให้ทุกคนดูมันเป็น
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วแต่ขนมละ
อืม
แค่นี้ก็อิ่มแล้วนะเนี่ย
ครั้งหน้าต้องแบบ พี่หน้ามืดไงอยู่ข้างหลัง ถ้าอยู่ในกล้องคุณนะ แต่ไม่รู้ว่าหยียังไงขนมเลย เอาไม่แก้มุกเลย
นี่ก็ ทำไปต่อยหมูแป๊บ
เลย อืมอร่อยอ่ะ
อืมอร่อย
ได้รสชาติของ กุ้งนะ
อืม
อืม อร่อยอร่อย
อร่อย
อืมได้ มารุโจ้ อืมนะ แต่กล้องมือถือคุณเห็นปะกลับด้านเห็นปะตัวหนังสือเห็นปะ
มารุโจ้รสกุ้ง
รสชิมชิม
ชิมหน่อยบอกชิมหน่อย
ชิมชิม กุ้งนั่นเอง มาเขาให้ ถุงเท่านี้ ขนมอยู่แค่เนี้ยเนี่ยขนม เนี่ยอ่ะเนี่ยขนมเนี่ยนี่ยังไม่ได้กินเลยเนี่ย วัด โอ้โหเปิดนี่ลมเข้าหน้าพูดอย่างนี้เลยนะ
อร่อยไหม
ก็อร่อยอยู่นะ
ไหนชิมหน่อย
จริงๆก็อร่อยแหละผงชูรสมันเยอะอยู่แล้วไง แต่พี่ชอบกินในเนี่ย
วาซาบิปะ
อืมตอนอยู่ อยู่ออฟฟิศอะซื้อไอ้โขแก่รสวาซาบิกินอร่อยเลย
อืม เต้หมุนไม่ออก
อืม เก็บขนมไว้เดี๋ยวพี่ให้กิน
อืม มันจะได้ไปทิ้งขยะ
อ่า
ไม่ให้เขากินก่อนแต่ไม่กินก่อน
ก็ให้คุณกินก่อนไง
จริงมันมีเนื้อมีเนื้อองุ่นด้วย
เหรอ รสชาติเป็นไงเนี่ยรีบปิดมันต่อยแหละพี่ต้องกิน
เนื้อองุ่นหรือเนื้ออะโลเวล่า อ๋อ
อร่อย
มีเนื้อว่านหางจระเข้ด้วยเขาก็ว่าอยู่ อร่อยลิปติดหลอดเหรอ
ใช่คุณก็เสียบไปของคุณ
อร่อยเลยนะไม่หวานไป
อร่อยอยู่
นี่เอาอันที่พี่ต่อยเลือกดีกว่า อันนี้พี่ต่อยเลือกมาบอกว่าอยากลองกิน
เอาคุณไป
อร่อยแต่ว่าเหมือนกินน้ำอะไรเลยอะเหมือนกินน้ำสปอนเซอร์ปะ
อ่ะ เอาไป
อืม เหมือนกินสปอนเซอร์แต่ก็อร่อยดีเนี่ยเปรี้ยวดีกินแล้วแบบ
แปลกดี
รสชาติรสชาติมันเหมือนเหมือนที่เคยกินเลยเหมือนแบบพวกสปอนเซอร์แต่ ผสมผสานกับอะไรสักอย่าง
ตอนพี่ไปญี่ปุ่นแล้วที่พี่ซื้อนั่นมากินอะยี่ห้อเนี่ย จำได้ปะ
เอ้าเหรอ ที่กินแล้วซ่าๆนะ
ที่มันเป็นขวดเท่าเนี้ย
นั่นแหละขวดแก้วนั่นนะใช่ไหม
อืมไม่รู้ว่ามันเป็นแบรนด์ของประเทศอะไรอะเอ้า
ญี่ปุ่นอะไร
ก็ว่าอยู่
อืม สรุปโอเคเนาะอร่อยใช่ปะ
ก็อร่อย
อืมโอเคอร่อย
เก็บมาเดี๋ยวพี่
ก็วันนี้ที่ซื้อมากินก็โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้แบบมีอะไรที่แบบแย่จนแบบกินไม่ได้นะอืมแต่ว่าที่ชอบที่สุดเลยก็คือชอบของเลแล้วก็ ชอบ
อืม
ลุยสวนอันนี้นะอร่อยดีนะคะ แล้วก็ชอบน้ำอันนี้อร่อยเปรี้ยวๆดี
อันนี้ก็อร่อยนะ
อันนี้ก็อร่อยนะโอเค อืม คือโดยรวมก็ไม่มีอันไหนเฟลเลยอ่ะกินได้ทั้งหมดเลยนะคะก็แล้วแต่ความชอบแต่ละคนเลยเนาะ
อืมก็กินได้แบบกลางๆหมดอะ
อืม อืมก็ไม่ได้แบบว่า รู้สึกว่ามันว้าวมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็กินได้
แต่พี่ชอบกินไอ้นั่นมากเลยนะโบโลน่า
เนาะ โบโลน่าที่เป็นแผ่นแฮมอะนะ
โบโลน่าพริก
แผ่นแฮมพริกใช่ไหมเออเออเออโอเคนะคะไงก็วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เนาะพี่ต่อย
อืม
<laughs> โอเคบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ